ของการประชุมขับเคลื่อน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ลานสร้างสรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ทำให้ชาวจังหวัดกำแพงเพชรนั้นนะคะ ได้มีลานสร้างสรรค์ให้กับพื้นที่ที่จะทำให้เยาวชนนั้นมีพื้นที่ที่จะใช้สอยค่ะ ไปดูกันกับทางด้านของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ที่ห้องประชุมทุ่งเศรษฐี ชั้น สาม ศาลาศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร นายชาทิพย์รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรได้มอบหมายให้นายอนุชาพัสถาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานการขับเคลื่อน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ลานสร้างสรรค์ ภายใต้โครงการส่งเสริมกิจกรรม หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ลานสร้างสรรค์จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายอภินันท์ มุสิกพงศ์ วัฒนธรรมจังหวัด ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกำแพงเพชร ผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานจากอำเภอเมืองกำแพงเพชร อำเภอคลองลาน สภาวัฒนธรรมจังหวัด สภาวัฒนธรรมอำเภอ เทศบาลเมืองกำแพงเพชร เทศบาลตำบลคลองลานพัฒนา และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพร้อมเพรียงกันนะคะ การประชุมในครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อที่จะให้คณะทำงานนั้นได้ร่วมกันพิจารณาแผนปฏิบัติการ โครงการส่งเสริมกิจกรรม หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ลานสร้างสรรค์ จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่สอดคล้องกันตามแนวทางการดำเนินงานของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาจำนวน สอง แห่ง ได้แก่ถนนคนเดินคลองลาน ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ภายใต้กิจกรรมขับเคลื่อน ถนนคนเดินคลองลาน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ลานวัฒนธรรมสร้างสรรค์ อันซีนไทยไทย และตลาดประชารัฐ กำแพงเพชร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ภายใต้กิจกรรมการขับเคลื่อนตลาดนะตลาดประชารัฐกำแพงเพชร ลานวัฒนธรรมสร้างสรรค์ อันซีนไทยไทยค่ะ
โดยนายอนุชาพัสถานรองผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะก็ได้กล่าวว่า โครงการนี้ถือเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายไทยๆสู่ระดับพื้นที่ ภายใต้แนวคิด พื้นที่วัฒนธรรมมีชีวิต ซึ่งจะทำให้หน้าที่เป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ การแสดงออกทางศิลปะ วัฒนธรรม วิถีชีวิต และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ไทย และต่อยอดและต่อยอดทุนวัฒนธรรมไปสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างยั่งยืน โดยทั้งนี้ค่ะที่ประชุมได้เห็นชอบองค์ประกอบของคณะทำงาน ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานคณะทำงาน โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด และนายอำเภอในพื้นที่เป้าหมายเข้าร่วมกับคณะทำงานหลัก และจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อจัดกิจกรรม หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ลานสร้างสรรค์ รวมถึงการจัดเตรียมสถานที่ให้มีคุณลักษณะเป็นลานสร้างสรรค์ที่ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ งานด้านวัฒนธรรมในท้องถิ่นโดยหลังจากนี้ค่ะคณะทำงานจะเร่งรัดการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อกำหนดพื้นที่เป้าหมายจัดทำแผนปฏิบัติการ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เพื่อให้การดำเนินงานโครงการส่งเสริมกิจกรรม หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ลานสร้างสรรค์จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายไว้นะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยถ้าเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
ใช่ค่ะ
หรือว่าได้มีการจัดกิจกรรมจริงๆขึ้นมาเนี่ยนะคะ เชื่อมั่นเลยค่ะว่าเด็กๆเนี่ยนะคะก็จะมีในเรื่องของลานที่จะเอาไว้ทำกิจกรรมดีๆ กิจกรรมที่สร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมด้านของวัฒนธรรม กิจกรรมด้านของการเรียนรู้การเรียนการสอนนะคะ ก็จะเป็นการส่งเสริมพัฒนาการให้กับเด็กๆด้วย รวมถึงเป็นลานกิจกรรมนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนนั้นเอาศูนย์เป็นศูนย์รวมใจในการที่จะมาทำกิจกรรมร่วมกันได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ